รถ Toyota Hilux รุ่นปี 2026 เป็นรุ่นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการรถกระบะ เพราะมีการปรับปรุงครั้งใหญ่ ทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และระบบขับเคลื่อนจุดเด่นยังคงเป็นความแข็งแกร่ง ทนทานเหมือนเดิม แต่เพิ่มความทันสมัยและสะดวกสบายมากขึ้น ในการใช้งานจริงตัวรถภายนอกถูกออกแบบใหม่ ให้มีเส้นสายคมชัดกระจังหน้ามีรูปทรงสปอร์ตไฟหน้าเลดแบบใหม่ ที่ดูดุดันขึ้นฝากระโปรงและกันชน ได้รับการออกแบบให้รองรับการลุยเส้นทางออฟโรดได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีล้ออัลลอยขนาดใหญ่ขึ้นในหลายรุ่นย่อยทำให้รถดูมีมิติและทรงพลังมากกว่าเดิมโดยรวมแล้วรูปลักษณ์ภายนอกของ Hilux 2026 เป็นการผสมผสานระหว่างความบึกบึนแบบดั้งเดิม และเสน่ห์สมัยใหม่ ที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคปัจจุบัน ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงอย่างมากวัสดุที่ใช้มีความพรีเมียมขึ้นเบาะนั่งถูกออกแบบ ให้สบาย และรองรับสรีระได้ดีหน้าจออินโฟเทนเมนต์มีขนาดใหญ่ขึ้นรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และช่อง USB หลายตำแหน่งช่วยให้การเดินทางสะดวกสบายขึ้นกว่าเดิมแผงหน้าปัดแบบดิจิทัล แสดงข้อมูลชัดเจนรวมถึงมีระบบเสียงที่ให้คุณภาพดีขึ้นในรุ่นสูงสุดทำให้ Hilux ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะใช้งานแต่สามารถใช้เป็นรถครอบครัวหรือรถเดินทางไกลได้อย่างสบาย ในด้านระบบขับเคลื่อน Toyota Hilux 2026 มาพร้อมตัวเลือกหลากหลายทั้งเครื่องยนต์ดีเซล รุ่นปรับปรุงที่เน้นความประหยัด และแรงบิดสูงรวมถึงระบบไฮบริดดีเซลแบบ 48V ที่ช่วยให้การออกตัวนุ่มนวลและลดการสิ้นเปลืองน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีข่าวว่ารุ่นปี 2026 จะมีตัวเลือกพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบสำหรับบางตลาด ซึ่งเป็นครั้งแรกของ Hilux ที่ก้าวเข้าสู่ยุครถกระบะไฟฟ้าโตโยต้าตั้งใจทำให้รุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งคนที่ใช้งานหนัก และคนที่อยากได้รถทันสมัยรักโลกระบบเกียร์อัตโนมัติได้รับการปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มขึ้น ขณะที่ระบบขับเคลื่อน4ล้อมีโหมดเลือกการทำงานที่หลากหลาย เพื่อให้เหมาะกับสภาพถนนที่แตกต่างกัน เรื่องระบบความปลอดภัย Hilux 2026 มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน เช่นระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน และกล้องรอบคันช่วยในการจอดรถยังมีโครงสร้างตัวถังที่ถูกเสริมแรงเพื่อการป้องกันที่ดีขึ้น หากเกิดการชนนอกจากนี้ระบบช่วงล่างได้รับการ